การแสดงต่อไปนะครับ เป็นการแสดง จากสำนักศิลปากรที่ สิบสาม จังหวัด สงขลานะครับ ชื่อการแสดงว่ากล่อมนุ้ยนอนนะครับ กล่อมนุ้ยนอนนะครับ ขอเวลา อ่านะฮะเชิญรับชมการแสดงครับ
ได้ได้ ได้ได้
ครับ ครับท่านอธิบดีครับท่านรองอธิบดี
พี่ไปก่อนน้องไปหลัง
ท่านรองท่านรองอธิบดีครับนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
น้องไปหลัง
พี่น้องชาวศิลปากรนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เปิดแล้วค่ะ
ครับวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยนะครับก็คืออัตลักษณ์นะครับที่ทำให้เราแตกต่างจากชนชาติอื่นๆนะครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับโอเค
มีมรดกของชาติที่ต้องอนุรักษ์และสืบสานไว้ให้ลูกหลานนะครับสำนักศิลปากรที่
ฮะ คุณพี่ อ๋อครับ
สิบสาม สงขลานะครับมาไกลครับมาไกลนะครับ
เด็กเด็ก
ครับก็ขอจะแนะจะนำเสนอละครสั้นนะครับ
เรารักเพื่อนเรารักเพื่อน
ที่เกี่ยวกับค่านิยม สิบสอง ประการข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้านะครับก็คือการรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับตอนกล่อมกล่อมนุ้ยนอนนะครับ
ไปพี่จ๋า
เอ่อเรื่องราวเป็นอย่างไรก็ขอท่าน ติดตามชมจากนักแสดงรุ่นเยาว์ของเรานะครับจะแสดงซึ้งๆนะครับแต่ว่าไม่เกินเวลาครับประมาณสิบนาทีเท่านั้นครับผม เชิญครับ
เดี๋ยวให้เจ โอ้ยไปไหน กลับมา โน่นโน่นอ่ะกูล่าง กูไปเรียกไปเรียกออกแล้วออกแล้ว ตุ๊ก เอาแม่ตั้ง ไม่ไม่อยาก เก่า เก่าอ่ะ เก่าอ่ะ โอ้อ๋อ พี่เจพี่เจไปไหน
พี่ต้อยพี่เปียกกำลังจะออกพี่เข็มกำลังมาดู
รุ่นรุ่นรุ่นเยาว์ทั้งนั้นเลยครับครับ
พี่ไข่ดำ พี่ไข่แดง พี่ไข่แวว มาเร็วๆมาเล่นมาแก็บกับน้องเร็วอะไรเล่นมาร่องรอบนี่หอบเสียแล้ว มาเร็วๆพี่ไข่แดง วันตูส้ม วันตูส้ม วันตูส้มอ่านะแล้วนะแล้วพี่ไข่ดำกับพี่ไข่แดงวันตูส้มกันต่อนะ เศร้าเล่นก่อนแล้ว
สิบสอง ไม่เท่าโอเค
ตายแล้ว
พอเท้ารัก
พี่ไข่แววไปช่วยตื้อเจียนมากแม่เท้าเร็วแม่เท้าผ่าเจียนมากไม่รอดแล้ว
เท้ารักแหละเรา เราเวียน
พี่ไข่แววตื้อดีๆอย่าให้เจียนกกัน ไปมึงยืนไปเลย พี่ไข่แดงอย่ายิ่งไปเททันผู้ใหญ่กันเดี๋ยวอีติดร้างกัน
ไข่แดง ไข่แดง อย่าหั่นบอกปืนไปทางคนใส่เสื้อเขี้ยวที่หนังแถวหน้าน่ะถึงคราววันปีนี้ไม่ได้เหลือนขั้นนั่น เล่นอะไรนักหน้าบนนี้เล่นกันไม่หยุดวันวันนี้ปิดเทอมนี่รำคาญจังเสียแล้วเนี่ย เล่นกันได้ทั้งวัน
ห้ามอย่างนี้
เราไปส่งคนนู้ไปไหนแล้วนี่เล็กเดียว ไอ้ลูกตุ๊ก ลูกตุ๊ก เอาเอานมไหมน้องกินลูก เอาน้องไหมน้องกินลูก ลูกตุ๊ก
เฮ้ยไม่ใช่แม่เท่าต้องเอาน้องไปให้กินนม เร็วๆก็ตั้ง งอแย่นี่ จียันจียัน จียันนะจียันนะ เย็นนะเย็นนะ
มันเป็นพลือที่ทางโน้นสิ
ไอ้แม่เท่าน้องนี่ไม่ยอมไปรอดสักทีนี่ไอ้ทำผือดีนี่ เย็นนะเย็นนะ
นี่นี่เอาลูกตุ๊กเอามันนอนนอนตรงนี้มันนอนตรงนี้
หน่อยหน่อยจียันนะ
นอนนอนตรงนี้แต่มันนอนตรงนี้
หน่อยจียันนะ หน่อยจียันหน่อย จียันนะ
เอานอนนี่นอนนี่
หน่อยจียันนะ
นี่ก็ได้หนังตรงนี้ก็ได้แล้ว
เดี๋ยวไม่ไว้ไม่ไปอีวันนุ้ยอ่ะ
กรีด
ไม่ร้องก็ได้แล้วกับนั้น ได้ปันหนึ่งไม่ร้องก็ได้แล้ว
ลูกไปเล่นพักแก
ร้องไม่ดึกร้องไม่หยุด
หน่วยเย็นหน่วยเย็น
ไข่แดงไข่แดงไปตามไปตามบ่อท่ามาที่เป็นพลื้อถิ่มร้องไม่หยุด
นอนนอนนอน อย่างง่วนอย่างง่วนอีทกถูบมันอีทกถูบเอาตุ๊กตาเอาเอาเอาเจ้าให้เอาเอาเอา
มันพลื้อ เสียดพุ่งมานอนดีๆลูกนอนดีๆลูก นอนดีลูกนอนดีๆ
แม่
ตัวก็ไม่ร้อน
แม่เท้า
ตัวก็ไม่ใครร้อนแต่ใด
เล่แล้วน้องนี่พุ่งขึ้นแม่เท้าเออ พุ่งขึ้นแม่เท้าเจ้าว่าน้องน้องอีเป็นเดือนแล้วนี่
จ้อง เดือนก็เต็มจ้องกันก็ไม่ได้
ปีไข่แววปีไข่แวว ปีไข่แวว ช่วยเจอยาท้ายประหยัดยี่ห้อกำมอกโซนให้ น้องหนุ่ยกินที่เออไม่งั้นพุ่งไม่ยุบพยาธิได้ตาย น้องหนุ่ยจะได้นอนตีนเสือนอนยาวไปเลยรับสนองนะ
ว้ายตีแรงอีตายดิ
ใครเรียก
ฉันดีเรียกฉันเรียกฉันเรียก
เออแม่เต้าเรียกป้าเต้าเหรอ
เออมามามา มาเล่ล้านเดียวมันใส่นี่มันไม่ยอมนอนนี่มาช่วยเล่เดี๋ยวแต่นี้ นี่มาช่วยเล่นิดนี่มันบัดเปลือเลยนี่
เอีย หนุ่ยหนุ่ยเอาจักปันกัน หนุ่ยเอาจักปันกันพอเต้า
ปัด
ช่วยเล่สิพ่อตา
เต้าเอาจักปันกันดิ
ปัดปลือลาวละเจ้าหนุ่ย เออ
หนุ่ยจีเย็นหนุ่ยจีเย็นนะหนุ่ยจีเย็น หนุ่ยจีเย็น หนุ่ยจีเย็น หนุ่ยไม่นอนก่อนดีไม่ไปอีกวัน
อืม
เล็กเดียวพอเท้าทำอะไรเรียกตั้งนานนี่นี่ลูกลูกล้านอย่างรองอยู่เลยเนี่ยเรียกตั้งนานทำอะไรอยู่เล็กเดียวนี้
หนุ่ย
พอเต้ากำลังเล่นไล่อยู่
ไล่เล่นไล่ ป่านนี้แล้วเล่นไล่อยู่เลยรุ่นเดียลั่นเดียนะก็เล่นไล่กันไล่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 เดี๋ยวเดี๋ยวติ้งตองติ้งตองอะเด้อ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไล่นั่น
ไล่อะไร ไล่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 
อีไล่ตายทุน
อ๋อ เออนั่นแหละ อย่างรอไม่ชัดทีเลยหนูลองเลยมั้ง
หนุ่ยหนุ่ยเอาจักปันกันหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจแม่เต้าไม่ไม่ไม่แล่มันเองอะ
แล่หรือดิฉันว่าฉันนี่ไปทำข้าวไอ้ล้านมันกินเรื่องมันนะ เออเนี่ยช่วยแล่มันทีจ้ะ
แดดกับไอ้ไก่กับทิมตาลูก
เออ
ไอ้นอนเพื่อนลูก
เนี่ยเห็นไหม
ไก่แดงเพื่อนพึดลูก
พอตาว่าแล้วนะ นะ ร้านกี่คนกี่คนกลัวว่า มันนี่ไม่หลักวัฒนธรรมประเพณีไทยนะออกมากี่ตัวกี่ตัวมันป้ามาเลี้ยงเองมัด อืมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้เฮ้เฮ้สุดท้ายกูกู ยัดแม่มลำบาก พร้อมไหมนะ ยัดแม่บายบักเลี้ยง
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว
อ่าเออเออไปไปรับพวกมาอะไรก่อน
ดี
อีเจ้าหน่วยไปรับพวกมาอะไรก่อนอ่า
ดีใจจังอันนี้ไปหยุดร้องก็ได้แล้วนี่
ไหนปัดปลือวะแม่เต้าตกลงวะ
ชาติว่าชาตินี่ไปทำข้าวให้ล้านมันกินเรื่องของเรื่องมันนั่น
อ่าเนี่ยพอเต้าเลยเจ้าหน่วยแรงเอง
นั่นมันมัน
เออเออ
นั่นเลย
อืม เออ อ่าลืมบอสอ่า
ได้ไหมขนาดนะได้นะ
ครับ
ได้ได้กันเดี๋ยวชาตินี้พา
อ่าเจ้าพนันเอิม
ได้ชาตินี้พาไอ้โบนเนี้ย
ไม่ตา
ไปทำข้าวทำแกงหนึ่งพาไข่ดำ
ครับ
ไข่ดำ
อืม
ไข่แดง
ปั่นปลือตักตีเจ้าหนุ่ยนี่อืม
ไข่แวว เอาวัวไปกินน้ำลูกเอาวัวกินน้ำ
อืม
ไอ้โบยิ่งยิ่งเนี่ยตัวเดียวไปช่วยทำไปช่วยแม่เท่าทำข้าวทำแกงกินนะลูกนะ ไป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 มันเถียงแล้วน้องมันนี่นอนเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องของพ่อเท่าเลยไม่ใช่เรื่องของเราทีนี้ไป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 
จ้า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 
บัดปือละโลกแม่เอ้ยคนเดียวนอนเต็มแกรกูนั่งตรงไหน
หนุ่ย
อืม
เต้า
อืม
เต้าหนุ่ยเล่นหนุ่ยหนุ่ยเย็น
เออ อืม
หนุ่ยเย็น
อย่าดื้อเลย
หนุ่ย
ไอ้เจ้านุ้ย
หนุ่ยเย็นหนุ่ยเย็น
เว้นเวลามึงเล็กอีไปอย่าล่าไม่ดื้อแบบนี้ นะอย่าตัวดื้อนะเร่งเร่งลูกกว้างนะเร่งลูกกว้างอืม
ใกล้ไม่ไปถ้าที่หนุ่ยไป
อืม เนี่ยนุ้ยนะนะเออเอาเอานอนกินนมกินนมนอนนะลูกนะ กินลูกลูกลูกนุ้ยของกว่าเต้าคนดีนะกว่าเต้าหลอกเพลงไอ้กว้าง อืม
เอาเพลงยิ่งลี่นะพ่อเต้านะ
นะ อ่า
เอาเอาแหลกเบอร์โต้เรา
ไงไอ้กูยายมันนั่นแล้วนะอืม ไม่เต้ามันคนแหละนู้นยายมันคนไปตับตาตึ้งก้อนเลยนู้น อืม
หนุ่ยเอายิ่งยี่เนาะ
อืม
ยิ่งยี่เนาะ
อืมอย่าไปกว้างเพลงแล้วไม่ไหม
แลกเบอร์ตู้รู้แลกเบอร์ตู้
ครอบครัวของเราอนุรักษ์แบบใจไทยเป็นเพลงสมัยเก่านะ หากวังไม่ได้ ไม่ว่าอัลบั้มไหนๆออกมาตัวนี้ก็แม่น เป็นแบบติดเราหลักษากันมาแต่ไหนแต่ไรนะเออนอนนะลูกนะนอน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  อ่าเออ นั่งปลือนี่ อืมว่าอ้าเป็นดีว่าง อ่านอนลูกนะนอนนอนนอนกินนมนอน
หนุ่ย เย็นเลยหนุ่ยเย็น
อื ม
ไกวเข้าตาหนุ่ยเต้า
อ่า ไก่เทือนเฮอ ขั้นเถื่อนทั้งบ้าน ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก แม่ช่วยเอาปี ทิมอีตัวนี้ดังพลูก นอนให้แม่ปลุก นาโลกเศร้าขี้คลาน การ งาน เสร็จกู
ครับนี่คือเรื่องราวละครสั้นนะครับตอนกล่อมนุ้ยนอนนะครับ คำว่านุ้ยในภาษาใต้หมายถึงน้องคนเล็กนะครับ ละครเรื่องนี้ต้องการสื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันและความผูกพันในครอบครัวของชาวใต้ในอดีต ซึ่งเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม โดยนำเสนอผ่านทางเพลงกล่อมเด็กของชาวใต้นะครับ บทเพลงที่นิยมกันกันมากก็คือเพลงเมื่อกี้นะครับคือคือคือเพลงเขาเรียกเพลงไก่เถื่อนนะเพลงไก่เถื่อนนะซึ่งนอกจากจะเป็น เพลงที่มีความไพเราะจับใจแล้วเนี่ยเนื้อหาของบทแสดงยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนใต้ในอดีตได้เป็นอย่างดีครับครับขอบคุณผู้แสดงทุกท่านนะครับ คุณวัชราวดีวิเชียรศรีครับผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาครับ คุณปัญญาภูลสิริหัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานครับ คุณพรทิพย์พันธุโกวิทหัวหน้ากลุ่มโบราณคดี คุณสมชายหอมจันทร์หัวหน้าหอสมุดแห่งชาติสงขลาครับ คุณพัชรินทร์ลังแท้กุลหัวหน้าหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสงขลาครับ
เจ เดี๋ยว
คุณกัสมานัทนิตยาลมหัวหน้า
ตอนเราจัดฉากมึงคุยอะไร เกินเกิน
หอจดหมายเหตุ
คิดอะไรคิดอะไร
เฉลิมพระเกียรติยะลาครับ
สดสดเราไม่มีสคริปต์ครับ
คุณมณีคงปานรักษาการหัวหน้าฝ่ายบริหารสำนักศิลปากรที่สามสงขลาครับ คุณปาริชาติช่วยบุญชูหัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสตูลครับ คุณสมศักดิ์จันทโคตรพนักงานขับรถครับคุณโชติชัยม่วงหีดพนักงานขับรถครับมาทุกคนเราแสดงกันทุกคนเลยนะครับผม ครับสุดท้ายนี้เนี่ยผมมีกรจากน้องเจนะครับคือน้องวีรวัฒน์เหล่าธนูซึ่งเป็นนักจดหมายเหตุนะครับปฏิบัติการ ของ หอจดหมายเหตุ หอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรตินะครับสงขลานะครับ แต่งมาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเป็นการปิดท้ายนะครับ เราสำนักศิลปากรที่ สิบสาม ร่วมรักษาสิ่งงดงามอันหลากหลาย ร่วมทำนุบำรุงด้วยแรงกาย มิให้เลือนให้หายจากแดนไทย นรายะลาปัตตานี สงขลาสตูลนี้ที่เราได้ ร่วมดูแลรักษาปกปักไว้ ภูมิใจใต้ได้อนุรักษ์วัฒนธรรม ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับนะครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบสาม สงขลานะครับท่านนำทีมมาเลยนะครับพี่เปียกครับพี่เปียกสวยมากครับวันนี้นะครับ
โอ้ยก็
นะฮะ
เอินวันพัน
<laughs>